สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นี่นอนโรงพยาบาลสามเดือนนะ ออกมาเนี่ยเฮ้ยกูไม่อยากจะจินตนาการนะ หัวน่าจะขาวโพลนเลยนะ ตั้งแต่ผมดำปีกมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าแม่ง <laughs> ต้มคนไทยแล้วเนี่ย เห็นไหม เอ๊ะออกจากโรงพยาบาลมานะ กูว่าหัวขาวโพลน แล้วหน้าตาต้องอิดโรยซีดเซีย คนบางคนติดคุก ป่วยแทบตายไม่ได้ออก คนบางคนนอนโรงพยาบาลจนป่านนี้ยังไม่หายสักที นะครับ ไม่รู้ค่าบริการเท่าไหร่แล้วเนี่ยใครจ่ายวะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเกิดคุณไปนอนโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย คุณจะโดน คืนเท่าไหร่ นะ แล้วบ้านเรานี่กฎหมายแม่งน่ากลัวชิบหายเลยนะ ไม่รู้ว่าใครจะโดนแจ็คพอต นะ คนที่มีเส้นมีเงินนี่แม่ง จะพูดอย่างนี้บางทีก็ไม่ถูกนะ เพราะอย่างคุณอะไรนะคุณอะไรอ่ะคุณเปรมชัยใช่ไหมครับ แกก็ติดคุกนะ ใช่ไหมครับคดีเสือดำอ่ะ แต่ว่ามีคนบางคนก็ เขาก็บอกว่าเป็นนักโทษเทวดาอะไรบ้างครับก็อาจจะจริงก็ได้นะ ใช่ไหมเพราะยังไม่เห็นรับโทษแม้แต่วันเดียวเลยอ่ะ วันนี้พวกเราก็ อันนี้จะเป็นตราบาป นะครับ เป็นตราบาปของคุณทักษิณ และตระกูลชินวัตรนะครับ เรื่องราวแบบนี้นะคนไทยอาจจะลืมง่ายนะ แต่ผมก็เชื่อมีหลายคนที่ไม่ลืม แล้วก็จะหยิบประเด็นนี้มาเล่นนะ นะวันนี้เป็นยุคที่เกิดขึ้นใน นายกชื่อเศรษฐา รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ชื่อทวีสอดส่องใช่ไหมครับ แล้วก็อธิบดีราชทัณฑ์ชื่ออะไร ก็ไปจำไล่ชื่อเองนะว่าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นที่นี่ โรงพยาบาลตำรวจ นะครับใครเป็นผอ.กรมตำรวจนี่นะโรงพยาบาลตำรวจนี่ก็อยู่ขึ้นอยู่กับ ตำรวจใช่ไหม การเอาห้อง วี ไอ พี ไปรองรับนักโทษ จริงๆเขาทำไว้สำหรับรองรับ เฉพาะข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ วันนี้ผู้คนก็เฉยนะ ผู้คนส่วนใหญ่ก็รู้ แต่ก็ยอมแล้วก็เฉยแล้วก็ไม่มีใครพูดถึง นะมีเด็กๆคนนี้ติดคุก ในคดีพูดความจริง ใคร วันนี้คุณเห็นไหมว่ามีคนมากมายที่เขาออกมาต่อสู้เพื่ออยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้นนะครับ แต่เขากลับถูกดำเนินคดีนะ ตลกไหม ดังนั้นอย่าพูดเรื่องกฎหมายประเทศนี้เลยว่ะพูดแล้วแม่งเจ็บปวดจริงๆ เออ หลายคนวันนี้ติดคุกเพราะอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้น ไอ้ที่ทะเลาะกันทุกวันทุกวันนี้นะที่ออกไปโวยวายไปชุมนุมชุมนุมเนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้นใช่ไหม มีใครออกไปเพื่อจะทำให้ประเทศนี้ชิบหายบ้าง เขาออกไปต่อสู้ทางการเมืองต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเขา แต่เขาก็ติดคุกได้นะ โดนยัดข้อหาชังชาติก็มีใช่ไหมก่อความวุ่นวายก็มีต่อต้านล้มล้างการปกครองสารพัดที่จะใส่เข้ามาทั้งที่เฮ้ยประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอ ดังนั้นการแสดงทางความเห็นต่างในเรื่องการเมืองควรจะเป็นเรื่องปกติที่วะ เห็นไหม เนี่ย แต่เรื่องที่มันทุเรศนะ เรื่องที่มันทุเรศอย่างเช่นคน ไม่ยอมติดคุก คนได้รับ การลดโทษเร็วเป็นจรวด <laughs> เอออย่างเงี้ยทำไมมันเป็นเรื่องที่ สังคมแม่งรู้แต่กับไม่มีใครกล้าพูดเว้ย สวัสดีครับน้องชาย ทักเข้ามา ผมไม่รู้นั่นภาษาอะไรนะ เดาๆน่าจะเป็นภาษาพม่า ใช่ไหม เดานะไม่รู้จะถูกหรือเปล่า ใช่โอ้โหครับ นะครับ ก็พูดใช้ภาษาไทยได้ด้วย ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับ แสดงพิมพ์ภาษาไทยได้ก็ต้องน่าจะพูดไทยได้ แต่เป็นอาจจะเป็นชาวพม่าก็ไม่เป็นไรครับ พักโรงพยาบาลตำรวจเป็นเรื่องปกติ ถ้าพักโรงพยาบาลทหารเรือเป็นเรื่องแปลกใช่ไหม จะไปแปลกได้ไงวะ โรงพยาบาลไหนก็ได้นะ ถ้าคนป่วยก็มีสิทธิ์เข้าทางนั้นน่ะ เออใช่ไหม ถ้าคนป่วยอ่ะคนป่วยนี่โรงพยาบาลไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธรับคนป่วยไม่ใช่เหรอ วันนี้นะ เรื่องคุณทักษิณนะแล้วพรรคก้าวไกลไม่เล่นเออผมก็สงสัยนะ เห็นไหม แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะก้าวไกลก็ตอนนี้ก็ปัญหาเยอะอยู่แล้วครับ เล่นทุกเรื่อง มันก็ลำบากเหมือนกันครับ นั้นก็เล่นๆทำใจบ้างนะประเทศนี้ ผมสงสัยนะวันนี้นะ ผมอยากเห็นคุณทักษิณมากเลยนะ ว่าตอนนี้อาการเป็นไงนะ ผมเชื่อนะว่าน่าจะสายระยงระยางนะ ใช่ไหม พวกคนที่ป่วยขนาดสามเดือนแล้วเนี่ยนะแม่งต้อง นอนโรงพยาบาลสามเดือนน่ะ ผมว่าต้องแขนขาลีบ นะวันนี้อาจจะต้องอยู่ในเครื่องกำลัง ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ด้วย หรืออาจจะต้อง ใส่สายออกซิเจน นะครับอาจจะต้องเครื่องกระตุ้นหัวใจต้องทำงานตลอดเวลานะ ผมเดาว่านะต้องสายระยงระยางเลยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เพราะวันที่แกพ้นโทษออกมาเนี่ยสภาพแกจะต้องโทรมมากอะ เพราะคนที่ป่วยมาถึงสามเดือนนะ นะต้องอยู่ห้อง ไม่ได้เห็นข่าวสารการเมืองนะครับ นะผมว่าต้องออกมาในสภาพที่มันแขนขาลีบอะต้องทำกายภาพบำบัดนะ ต้องประคองเลยครับเดินคงไม่ได้หรอกเพราะนอนนอนมาสามเดือนแล้วนะ ใช่ไหม เอาคุณคิดดูดีว่าวันนี้ผมว่าแผลกดทับต้องเต็มตัวนะ เอาคุณว่าจริงไหม ผมนึกถึงเลยโอ้โหคนที่ป่วยนะแม่งนอนโรงพยาบาลเดือนนี้ก็แย่แล้วนะ นี่นอนโรงพยาบาลสามเดือนนะ ออกมาเนี่ยเฮ้ยกูไม่อยากจะจินตนาการนะ หัวน่าจะขาวโพลนนะ ตั้งแต่ผมดำปีกมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าแม่ง ต้มคนไทยแล้วเนี่ย เห็นไหม เอ๊ะออกจากโรงพยาบาลมานะ กูว่าหัวขาวโพลน แล้วหน้าตาต้องอิดโรยซีดเซียว ต้องประคองหิ้วปีกมาแล้วแขนขาต้องไม่มีแรงหรอกเพราะว่านอนโรงพยาบาลนานตั้งสามเดือนแบบนี้ ก็รอลุ้นอยู่นะผมก็ภาวนาให้แกหายไวๆนะ วันที่แกพ้นโทษออกมาก็อยากให้แกสุขภาพแข็งแรงเร็วๆนะ แต่ถ้าป่วยหนักขนาดนี้นะ ถ้าผมเป็นญาติเนี่ยผมทำใจแล้วเนี่ย สามเดือนแล้วอะนอนโรงพยาบาลสามเดือนนี่ผม ผมจองศาลาแล้ว เออเห็นไหม เอาคุณลองคิดดูนะถ้ามีญาตินอนอยู่โรงพยาบาลสามเดือนเนี่ยคุณจะทุกข์ขนาดไหนนะ เออ เห็นไหม เอาคุณวรรณาใช่ไหมเอาคุณวรรณาถ้าเกิดคุณญาติต้องเข้าอยู่โรงพยาบาลสามเดือนเนี่ยผมว่านะ ผมว่าทั้งบ้านแม่งทำใจแล้ว ตอนแรกก็รอลุ้นนะเดือนแรกโอ้ยเดือนหนึ่งแล้วถามญาติหน่อยไหม ห้าสิบห้าสิบเป็นตายเท่ากัน ใช่ป่ะ พอมาเดือนครึ่งแล้วมันดีขึ้นยัง ไม่มีวี่แววเลยอ่ะ เห็นหมอบอกต้องอยู่อีกให้ครบสี่เดือนเลยนะฮะ ต้องอยู่อีกสี่เดือนเลยชิบหายแล้ว กูว่าจองศาลาเถอะว่ะ <laughs> ใช่ป่ะ เออ ดังนั้นผมว่านะมือเท้าต้องซีด เผลอๆตัวแม่งเขียวแล้วนะเนี่ย ไม่เขียวก็ต้องม่วงอ่ะ นะผมว่าวันนี้ญาติพี่น้องร้องไห้ระงมแล้ว ร้องไห้จนหัวเราะทำใจแล้วอ่ะ เนี่ย ญาติผมก็มีนะ นอนโรงพยาบาลนะช่วงอาทิตย์แรกก็คนก็ไปเยี่ยมเยี่ยมนะ แต่พอสักเป็นเดือนๆแล้วแม่ง ไปไปไปก็ไม่ฟื้นแล้ว บางทียังบอกเฮ้ยถอดสายเถอะ ทรมานทำไม นี่ญาติผมมีแบบนี้จริงๆ คนไข้ยังไม่ดีครับลืมตามานะผมนี่ผมได้ยินกับหูแล้ว เขาพูดกับลูกนะปล่อยแม่ไปเถอะ ปล่อยแม่ไปเถอะแม่ไม่ไหวแล้วลูกก็ร้องไห้อย่างนั้นไม่ยอมนะ แต่ท้ายสุดนะครับ ก็ต้องยอมถอดสาย นะครับนิมนต์พระมานะครับแล้วก็ ให้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ ถอดสาย แล้วก็หลับไปสัญญากัน จบ ยิ่ง ช่วงอาทิตย์แรกนะโอ้ยลูกหลานร้องไห้กันระงมพอเดือนกว่านะ ไม่ร้องนะ มีแต่คนทำใจได้แล้วไงเพราะเป็นเดือนแล้วไง แต่นี่ก็แค่ว่า จะถอดสายวันไหน ญาติพี่น้องตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ ก็ถอดสายแล้วก็ จองศาลา จะไว้กี่นั้นก็ ว่ากันไป นะ ก็อืมผมก็ไม่รู้นะ ก็ขอให้แกหายนะนะ อยากให้แกหาย แต่โอ้โหสามเดือนแล้วเนี่ยแม่งนึกภาพไม่ออกจริงว่ะ เนี่ยพวกเราคิดว่ายังไง ความจริงการมาธิการตำรวจต้องเข้าไปเยี่ยมนะ การมาธิการยุติธรรมนะต้องเข้าไปเยี่ยมดูหน่อยนะ แล้วก็เอาข่าวมาเล่าให้ประชาชนฟังนี่ว่าเนี่ย ผมเชื่อนะมีประชาชนพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยป่านนี้คงแบบ สงสัยอยากรู้ ด้วยความเป็นห่วงนะ เออแกเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย เออ ผมเองก็อยากรู้นะเออแกเป็นไงวะ นะ ห้าสิบสี่นาทีแล้วใช่ไหมโอเค เอาห้านาทีสุดท้ายแล้วกันนะครับ ต้องตามใจคนป่วยนะไม่ใช่ตามใจคน เฮ้ยถ้าผมต้องนอนโรงพยาบาลสามเดือนผมก็สั่งญาติพี่น้องเฮ้ย ถ้าไม่ไหวมึงไม่ต้องยื้อนะกูทรมาน ปล่อยไปเถอะมึงจะดองไว้ทำเหี้ยอะไร นอนเป็นผักนะสามเดือนนี่นะโอ้โหครับ สั่งญาติพี่น้องเลยเฮ้ยถ้าเกิด ยังไง ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยนะเว้ยอย่าทรมานนะเว้ย นะครับ เออ เอาจริงไหมเอาถามใจตัวคุณเองนะคุณต้องยอมนอนติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับถึงขนาดสามเดือนนี่คุณอยากอยู่หรือคุณอยากไปอ่ะ <laughs> เออ ก็รอลุ้นแล้วกันครับ แต่ผมนึกภาพแล้วออกมาต้องตัวซีดผมขาวโพลนเพราะว่าเห็นไหมครับ ป่วยนานขนาดนี้นะ ยังคงไม่มีเวลาหรอกที่จะไปทำผมทำผมใช่ไหม ผมยังนึกเลยว่าทรงผมไงตอนนี้ทรงอะไร ทรงนักโทษ หรือว่าทรงรองทรง ถ้าสามเดือนนี่ผมว่าผมต้องยาวนะถ้าไม่มีโอกาสนะฉะนั้นผมต้องยาวเฟื้อยเลยใช่ไหม แต่ที่มันคือต้องขาว เพราะคนอายุขนาดนี้นะ ยังไงต้อง
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ